สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสายยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสายยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยกับผมยอดี้ประเสริฐมณีรชัยนักข่าวฟุตบอลไทยนะครับ EP นี้นะฮะก็ไปเกาะติดที่ความเคลื่อนไหวการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย 2026 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม B นัดแรกนะครับ ฟุตซอลชายทีมชาติไทยก็ลงสนามพบกับทีมชาติเลบานอน แข่งขันกันที่หน้าสนามอัลจาการ์ตาอินเตอร์เนชั่นแนลเวโลโดรมประเทศอินโดนีเซียนะฮะเกมนี้นะครับทางโค้ชหมีรักพลสายเนตรงามนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็ส่ง 5 คนแรกนะครับลงสนามก็ประกอบไปด้วยณัฐพงษ์หยีมะเหล่ผู้รักษาประตู ผู้เล่นนะครับก็มีกิตอรันสัญญาลักษณ์รณชัยจุมวงศุข ปาณกิติพานุวงศ์นะฮะและมูฮัมหมัดอุสมันมุสซานะครับเป็น 5 คนแรก ครึ่งแรกนะครับทั้ง2ทีมยังทำอะไรกันไม่ได้นะฮะเสมอกันอยู่ 0-0 นะครับก่อนที่ครึ่งหลังนะครับไทยจะมาเร่งเครื่องนะครับได้ 2 ประตูจากทางวรศักดิ์ศรีหลังไพโรจน์และมูฮัมหมัดอุสมันมุสซานะครับทำให้จบเกมไทยแล้วก็ประเดิมนัดแรกนะฮะชนะเลบานอนไปด้วยสกอร์2-0 นะครับหลังจบเกมนะครับทางโค้ชหมีรักพลสายเนตรงามนะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่านะฮะเกมแรกเป็นเกมที่ยากอยู่แล้วก็ปกติเลบานอนไม่ได้มาเล่นกับเราเขาเน้นบอลยาวก็ต้องชมเด็กที่มีความอดทนเพราะว่าเราก็ต้องเรียนรู้นะฮะในการเล่นกับคู่ต่อสู้ที่มีลักษณะนี้ที่ไม่ได้มาสู้นะครับและเล่นบอลยาวตลอดสกอร์ 2-0 สำหรับผมไม่ได้สำคัญนะครับสิ่งสำคัญคือไม่เสียประตูและได้ 3 แต้มส่วนเกมต่อไปนะฮะกับคูเวตนะครับเรารู้สไตล์การเล่นของเขาเพราะเจอกันค่อนข้างบ่อยพวกเขามีความเร็วและมีโค้ชที่ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าปัญหาส่วนใหญ่ของทีมเราก็คือสภาพสนามของทีมที่ไม่ได้เป็นไปตามที่เราซ้อมมาเพราะเราซ้อมในสนามที่ค่อนข้างเร็วนะครับแต่ก็ไม่ใช่ข้ออ้างนะฮะก็ต้องรีบปรับตัวทำความเข้าใจกับพื้นสนามและลูกบอลแม้คูเวตนะครับจะเป็นทีมที่ดีแต่เราก็ต้องเตรียมตัวที่ดีพักผ่อนและฟื้นฟูร่างกายให้ดีและเร็วซึ่งทีมไทยนะฮะก็ยังมีข้อผิดพลาดที่ต้องแก้ไขเล็กๆน้อยๆนะครับก็ต้องเตรียมตัวให้ดีก็ต้องมีการฝึกซ้อมแก้ไขสถานการณ์ในสนามเตรียมที่จะเล่นในสนามกับคูเวตให้ดีไปฟังสัมภาษณ์ของทางวรศักดิ์ศรีหลังไพโรจน์กันบ้างนะฮะนักเตะไทยที่ทำประตูแรกในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับก็บอกว่านะฮะประตูที่ทำได้นะครับก็คิดว่าช่วยให้ทีมคลายความกดดันและรูปแบบนี้ก็มีซ้อมอยู่บ้างแต่ที่ทำได้นะครับก็เป็นจังหวะและโมเมนตัมของเกมด้วยเกมนี้ผมว่าทุกคนเล่นได้ตามมาตรฐานของตัวเองได้ดีอาจจะมีเรื่องของสภาพสนามนะครับและลูกฟุตซอลอาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่แต่ผมเชื่อว่าเกมต่อไปเราน่าจะทำได้ดีขึ้นนะครับซึ่งประตูของวรศักดิ์ศรีหลังไพโรจน์นี้หากแฟนบอลไทยได้ชมการถ่ายทอดสดหรือชมไฮไลท์นะฮะก็ต้องบอกว่านะครับเป็นประตูที่สวยงามมากๆนะครับเป็นจังหวะที่เจ้าตัวนั้นไขว้ลูกยิงหน้าปากประตูเข้าไปนะครับโปรแกรมนัดต่อไปนะครับฟุตซอลชายทีมชาติไทยจะทำการแข่งขันนะฮะในศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย 2026 นะครับรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม B นัดที่ 2 พบกับทีมชาติคูเวตนะฮะที่จาการ์ตาอินเตอร์เนชั่นแนลเวโลโดมนะครับในวันที่ 29 มกราคม 2019 นะฮะ เวลา 17 นาฬิกาก็ถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube BG Sport นะครับ แฟนบอลไทยก็สามารถชมและเชียร์และให้กำลังใจนักเตะฟุตซอลไทยทีมชาติไทยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคย พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้สวัสดีครับ